สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกๆท่าน คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเก่าลายคาม จับคู่กับสูตรบังคับล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ตามที่อาจารย์ได้บอกไว้นะคะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วอาจารย์จะรีบวางสูตร เก่าลายคามจับคู่กับสูตรบังคับล่างนะคะท่านผู้ชม พอดีนึกขึ้นได้นะ ก่อนที่จะไปชมกันนะคะ อาจารย์ขอ วาง FC นะคะ เมื่อสักครู่นี้เข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะคะ มี FC บางท่านนะคะ ต้องการอยากสนับสนุนช่องของอาจารย์นะคะ อาจารย์ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะท่านผู้ชมนะ จะได้เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายประจำช่องนะคะ ก็เลขบัญชีอาจารย์นะคะท่านผู้ชมใครแคปหน้าจอไว้นะคะ ก็จะมีโชคนะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องก็ตามนี้เลยนะคะ เป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะ เลขบัญชี 472-2-21991-6 นะคะ สาขาหนองแคนะคะ ชื่ออาจารย์ก็ พรหมพัฒสอนศรีเกตแจ่มนะคะท่านผู้ชมตามนี้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ใครแคปหน้าจอก็ แสดงว่าจะได้โชคนะคะ มีโชคแล้วก็ค่อยช่วยเหลือทางช่องอาจารย์นะคะ ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ คนไม่มีก็ศรัทธาก็จะสนับสนุนได้อาจารย์ ยินดีนะคะ เป็นอย่างยิ่งเลย ส่วนแคปหน้าจอแล้วก็มาเรียนเลยนะคะ ลุยค่ะ ช้าไม่ได้แล้วนะ หนีงานไปตั้ง1 วันนะคะอาจารย์นะ วันนี้ก็เรียน ตามปกติเลยนะคะ สูตรเก่าลายคามนะคะ อาจารย์วางให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มาที่ไปของตัวสูตรทั้งหมดเลยค่ะระยะยาวนะคะ36 งวดรวดเลยนะคะ อาจารย์จะมาจับกับสูตรบังคับล่างนะคะ อาจารย์จะจัดให้ชม10 งวดเท่านั้นเองนะคะ ยกตัวอย่างมาแค่ให้ชมแค่10 งวดนะตามนี้เลยนะคะ มาดูงวดแรกเลย งวดที่1 เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก10เลยนะคะ เก่าลายคามนี่ก็ได้ที่เลข0นะคะ ออกมาที่10เดี๋ยวอาจารย์จะวงกลมเลขที่เข้านะคะ ของ2สูตรนี้ไว้ให้ชมนี่ค่ะ เก่าลายคาม10บังคับล่างนี่ค่ะก็ออกมาที่10ก็จะได้เลข0ตัวนี้เลยนะ ต่อมางวดที่2ออกมาที่58นะคะ58ก็ได้เลข5นะคะ สูตรแรกนี่เก่าลายคามได้เลข5ตรงบังคับล่าง58มา2ตัวเลยนะคะทั้ง5ทั้ง8ใส่สีให้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันเลื่อนผ่านหน้าจอไปนะจะได้ไม่ต้องย้อนกลับมาอีก ตามนี้นะคะ ต่อมางวดที่3ออกมาที่09นะคะนี่0กับ9ใครยังไม่ได้ ดูว่าเก่าลายคำ36งวดมีหน้าตาแบบไหนบ้างก็กลับเข้าไปชมนะคะในคลิปที่17นะคะคลิปที่17คือ EP ที่17นั่นเองนะคะ งวดที่3ของบังคับล่าง09ก็เข้ามาที่เลข9นะคะ สูตรพวกแบบนี้นะคะอาจารย์ก็บอกไปทุกงวดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ4หลักนะคะมันเดินดีกว่าสูตร3หลักหรือว่าสูตร2หลักแต่มันก็หลายตัวนะคะท่านผู้ชม4ตัวเท่านั้น4ตัว มันก็ย่อมเข้าดีกว่านะคะการเข้ามาก็ 40% นะคะถ้า3ตัวก็ 30% 2ตัวก็ 20% วิ่งตัวเดียวก็มีแค่ 10% นะคะโอกาสที่จะเข้าโอกาสที่จะหลุดก็ 90% เลยนะคะนะ ตอนนี้ก็ดูงวดที่ออก06นี่นะคะ ลายคามนี้ก็ได้ที่เลข0ตัวนี้ก็ได้ที่เลข6นะตามนี้นะคะ สูตรนี้ก็ไว้ดูเย็นๆหรือว่าค่ำคืนนี้นะคะอาจารย์ก็บันทึกเทปช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยวปล่อยดูเวลาอันเป็นสมควรแล้วก็จะปล่อยออกไปนะคะนะ ต่อมา02นะคะก็เลข2ตรงนี้ นะอันนี้02ก็เลข2เหมือนกันนะคะมาที่ตัวที่ชนกันนี่ ต่อมานะคะงวดที่6 92มี9กับมี2อันนี้ก็มี2ถ้าเราเอา2สูตรนี้จับไขว้กันนะคะเราก็จะเจอตรงนี้เลข2ตรงนี้เลข9นะคะเป็นทั้งหมด16ชุดนะคะนะ16ชุดเราก็ตัดนะคะคัดตัวเด่น คัดตัวแต้มตัดตัวดับอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเหลือน้อยชุด ดวงดีก็ถูกนะคะ ดวงดีที่เราเลือกตัวดีๆออกมามันก็จะถูกนะ ถ้าเราเลือกตัวไม่ดีออกมาเราก็จะผิดแบบนี้นะคะ ต่อมาจาก92ก็จะเป็น61นะคะ61เก่าลายคามนี่ก็ได้เป็นเลข1ส่วน ชุดบังคับล่างนี่ก็จะได้เป็นเลข6นะคะเราก็ไขว้กันนะคะก็จะถูกนะคะก็จะได้ตรงนี้เลข6 ฝั่งทางนี้ได้เลข1นะคะฝั่งทางนี้ได้เลข6ก็จะกลายเป็น61นะคะ16ชุด ต่อมางวดที่8นะคะท่านผู้ชม53ก็จะได้เลข3ก็จะมาที่ตัวที่ชนกันนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเอามาจับแบบนี้ทุกงวดนะคะบางงวดเราก็อาจจะเอาเก่าลายคามไปจับกับคงที่ หรืออาจจะเอาบังคับล่างไปจับกับคงที่อะไรแบบนี้นะคะคงที่ล่างก็มีนะคะก็เดินดีเหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะใครจะเลือกลักษณะแบบไหนสำหรับงวดนี้อาจารย์จะจับแบบนี้นะคะจับแบบที่อาจารย์ทำให้ดีคือบังคับล่างกับเก่าลายคามจะมาเข้าคู่กันนะ อย่างละ เฉพาะงวดที่9นี้นะคะก็จะมาตัวชนที่เป็นเลข4นะคะท่านผู้ชม ต่อมางวดที่10นะคะซึ่งเป็นงวดที่แล้วค่ะเป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะที่อาจารย์ทำให้ดูนะคะ มันเป็นสูตรค่อนข้างระยะยาวนะ ตัวนี้ก็จะมาที่2ตัวนี้นะ4กับ2เลยนะ ตรงนี้ถ้าเราใช้ตรงนี้เป็นเลข2นะคะฝั่งนี้เราเป็นเลข4มันก็จะไขว้กันนะคะ ขอให้มาตามนี้นะคะเพราะว่าเลขมันจะ ชนกันหลายสูตรเลยนะคะจะได้เลขตัวเดียวๆกันนะคะเลขซ้ำๆกันนะ ดูสิคะว่างวดนี้นะคะจะมาหรือเปล่า นะ งวดนี้ก็ของ สูตรเก่าลายคามนะคะ3467นี่นะคะ3467รอผลอยู่นะคะจะเดินต่อไปไหมนะงวด10อันนี้คือ36งวดนะคะอันนี้อาจารย์ยกมาแค่11งวดนะ มาเท่าๆกันเลยนะคะสำหรับ บังคับล่างนี่ก็5680นี่นะคะนะ ตามนี้เลยนะคะ ก็เอามา ลองจับไขว้กันนะคะ จับไขว้กัน แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ค่ะนะ กด stop ก่อนนะคะกดหยุดแล้วก็ลองแคปไว้นะคะ อันนี้ก็คือลายคามนะฝั่งนี้ก็คือบังคับล่าง อาจารย์เขียนไว้ให้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันไม่เห็นทางหัวแล้วเดี๋ยวเวลาแคปไปก็ไม่ทราบว่าเป็นสูตรของอะไรเขียนไว้ด้านล่างนี่นะคะ ลายคามเก่าลายคามแล้วกัน เด่นล่างนะคะ สูตรเก่า ลายคาม เสียงก็ไม่ค่อยจะมีนะคะท่านผู้ชม เก่าลายคามนะอันนี้ก็คือบังคับ บังคับล่างนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วนี้มาจับคู่เลยค่ะท่านผู้ชม จับคู่มาดูทาง วันของเก่าก่อนนะคะของเก่าวันที่16สิงหานี่นะคะ เราจะดู2ชุดนี้นะคะลายคามกับบังคับล่าง จะชนกัน2ตัวนะคะเลข4กับเลข5นี่ก็เป็นตัวชนนะคะก็ออกมาที่4 2นะคะตัวชนก็เข้ามาเลข4นี่นะคะตัวชนนะนี่ชน2ตัวมา1ตัวนะคะ แล้วเราก็เอามาจับไขว้กันนะคะ เราจะได้ทั้งหมด16ชุดนะคะวิธีการ คิดนะคะเราก็จะเอาแต้มนะคะมาตัด นะ ตัดด้วยแต้มนะ6บวกกับ4นะคะก็เป็น10นะได้0 2 4 5 6 7นี่คือแต้มนะคะเราก็มาเช็คนะคะอย่าง1 1นี่ก็แต้ม2ได้แต้มนะคะวงกลมไว้1 4แต้ม5ได้แต้ม1 6 1 5แต้ม6นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ1 0แต้มไม่มีนะคะแต้ม1ไม่มีก็ขีดออกไปนะคะแล้วก็2 1แต้ม3แต้มไม่ได้นะคะ2 4แต้ม6นะคะ2 5แต้ม7ได้แต้มนะคะ2 0แต้ม2ได้4 1แต้ม5 4 4แต้ม8ไม่มีขีดออกไป4 5แต้ม9ไม่มีขีดออกไป4 0แต้ม4อยู่ตรงนี้นะคะแต้ม4มีเลข4อยู่นี่5 1แต้ม6เอาเก็บไว้ก่อน5 4แต้ม9ไม่มีนะคะขีดออกไปเลย5 0 5 5แต้ม5 5 5แต้ม0นะคะเก็บไว้ก่อน50ก็แต้ม5ก็จะเหลือที่ไม่ได้ขีดออกไปนะคะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุดนะคะเริ่มต้นที่10ชุดก่อน ต่อไปนะคะเราก็มาเลือกนะคะที่มีตัวเด่นนะคะที่ เป็นเด่นล่างนะคะก็3 4 5อันไหนที่มี3 4 5เราก็เลือกไว้นะคะ1 1นี่ไม่มี3 4 5นะคะเราก็เอาออกไปรอบที่2นะคะ1 4นี่มีเลข4นะคะ1 5มีนะคะ แล้วก็แถวนี้ก็เหลือ2ตัว ส่วนแถวที่2นี่2 4มีเลข4 2 5มีเลข5นะคะ แล้วก็4 1มีเลข4หมดแล้วนะคะ4 0ก็มีเลข4 5 1มีเลข5 5 5มีเลข5 5 0ก็มีเลข5นะคะก็อันนี้ก็จะเหลืออาจารย์เช็คก่อนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชุดนะคะทั้งหมดนะ ก่อนนะคะตรงนี้ เช็คใหม่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชุดนะคะนะ ตัดไปตัดมาก็จะเหลือตามที่ อย่างวงกลมแบบนี้ถูกตัดไปแล้วไม่คิดนะคะเอาที่ยังไม่มีตัวตัดนะคะ ยังไม่มีตัวตัดเดี๋ยวอาจารย์ลบดีๆก่อนนะคะ ที่ติ๊กติ๊กไว้นี่นะคะติ๊กติ๊กหมายถึงว่าได้นะคะ ตามนี้ค่ะอันนี้พอเราตรงนี้ปุ๊บเราก็มาดูนะคะที่อาจารย์ทำดับให้นะคะจะมี ดับจระเข้ฟาดหางนะคะท่านผู้ชม จะได้เลขงวดที่แล้วได้เป็น3นะคะก็เอา1กับ4นะคะออกก่อนที่จะออก4 2นี่มาคิด1กับ4แล้วก็มาเอา4ตัวนี้ฟาดมานี่นะคะแล้วเอา4ชักลงมา4กับ1บวกกันเป็น5 4กับ4เป็น8แล้วก็5กับ8ก็เป็น13นะคะก็จะได้เลขดับคือเลข3นะคะ ถือเป็นการสอนดับไปในตัวนะคะ ถ้าใครชอบก็จัดได้นะคะดับก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ สำหรับงวดที่แล้วออกมาที่4 2ใช่ไหมดับตัวนี้ก็อยู่นะคะแล้วก็มีดับสายแข็งนะคะ2สายนะคะก็คือเลข7กับเลข6นะคะนะ ทีนี้เราจะตัด3 7 6นะคะท่านผู้ชมในนี้นะคะงวดที่แล้วไม่มีให้ตัดเลยนะคะทั้ง3ทั้ง7และ6จบเลยค่ะไม่มีเลยนะคะก็ยังคงเลขเหล่านี้ไว้นะคะก็จะมีเลข ตามนี้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุดเลยนะคะท่านผู้ชมหมดนี่นะ อาจารย์ทำปีกาไว้ให้นะคะทั้งหมดนี่ นับใหม่ก็แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8นับไงเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ชุดนี่นะคะ ใน10ชุดนี้นะคะติดมานะคะ1ชุดก็คือชุดนี้นะคะที่ได้4 2นี่ ใส่ไว้ก่อนนะคะ10ชุด3 4 5 6 7 8 9นะคะที่เข้า เครือข่ายที่เราวางไว้นี่นะคะจะมีเพียงชุดเดียวนะคะที่ติดเข้ามานะคะก็คือ2442นี่ของงวดที่แล้วนะคะก็จะถูกไปตรงนี้นะคะออกมาแล้วนี่ตรงนี้นะคะ42นี่ ตรงนี้เลยนะคะวันที่16 42นะคะ ตัวเด่นเข้ามาตรง3ที่5ก็เข้ามาที่เลข4นะท่านผู้ชม42แต้มที่เข้ามาก็คือแต้ม6นี่นะคะนะโอเคตามนี้นะคะก็ทุกอย่างของงวดที่แล้วนะคะก็จะเข้าหมดเลยนะคะอันนี้เราก็จะมาทำเหมือนเดิมเลยนะคะตามนี้เลยเป๊ะๆเลยนะคะมาเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มาดูที่ตัวชนก่อนนะคะ3 4 6 7กับ5 6 8 3นี่ตัวชนกันนะสองสูตรนี้ก็คือชนที่6นะคะอันที่แล้วชน2ตัวงวดนี้ชนตัวเดียวตัวชนอาจมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะคะตามนี้เลยนะคะเลข6นี่ ถ้าเราไปติดตัวดับนะคะท่านผู้ชมจะต้องระลึกถึงเสมอว่าถ้าดับชนเด่นนะ ถ้าดับชนเด่นเราก็ต้องเลือกเป็นเด่นไว้ก่อนนะคะดับก็อาจจะเอาไม่อยู่นะคะนะ เนี่ยตรงนี้นะคะได้ตัวแล้วชนหนึ่งตัวเอาเก็บไว้ก่อนนะตรงนั้น แล้วก็มาดู2สูตรนี้เอาไขว้กันก็จะได้ออกมาเป็นนี้ค่ะ35 36 38 30 45 46 48 40 65 66 68 60 75 76 78 70นี่ทั้งหมดนี้16ชุด มาเริ่มทำให้เหมือนกันกับฝั่งซ้ายมือที่เราทำมาสักครู่นี้นะ แต้มนะคะเราจะใช้ชุดของมาตรฐานเลยค่ะ1บวก3เป็น4นะคะ4บวก2เป็น6บวก2เป็น8แล้วก็9 0 1นี่นะคะเรามาเริ่มตัดที่ตัวแต้มก่อนอันไหนได้แต้มอาจารย์จะวงกลมไว้ก่อนนะคะเริ่มต้น35แต้ม8นะคะแต้มได้นะอาจารย์ทำมาแล้วคร่าวๆนะคะท่านผู้ชม36แต้ม9นะคะ38แต้ม1นะคะอยู่ตรงนี้นะแต้ม1ตอนแรกก็เราก็วงไว้ก่อนนะคะแต้ม130แต้ม3แต้ม3ไม่มีนะคะ ขีดออกไปก่อนนะใครชอบก็จัดนะคะมันมองเห็นอยู่นะ ไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกอาจารย์นะคะว่าไม่น่าตัดเลยกับคุณชอบก็เลือกไปนะคะมันมองเห็นอยู่นะคะอันนี้อาจารย์จะตัดให้มันเหลือน้อยตัวสำหรับคนที่แบบอยากจะได้เด็ดเด็ดไปเลยนะคะถูกก็ถูกไม่ถูกก็เขาก็ไม่ว่าอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมนะอยู่ที่โชคอยู่ที่วาสนาเรามาดู45นะคะก็คือแต้ม9อาจารย์วงกลมไว้ก่อนนะคะเอาวงที่แต้มได้ก่อน46แต้ม0ได้นะคะ48เป็น12ไม่มีแต้มนะคะขีดออกไปนะคะ40แต้ม4นะคะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้บางทีเราก็จะงงนะคะ65เป็น11นะได้แต้มก่อนขั้นที่1 66เป็น12แต้มไม่มีนะคะ68เป็น14นี่แต้มได้นะคะวงกลมไว้60แต้ม6ได้อยู่75เป็น12ไม่มีเอาไปก่อนเลย66เป็น13 76เป็น13ไม่มีนะคะ78 7 2 4เป็น15ไม่ได้แต้ม70แต้ม7นะไม่มีแต้มตัดไปเลยนะคะ ตัดไปแล้วเหลือน้อยขึ้นมาแล้วนะคะทีนี้เราก็มาคัดตัวไหนที่มันติด1 2 3แล้วก็จะชอบนะคะ1 2 3ก็จะชอบเป็นกรณีพิเศษนะคะตรงมี1 2 3ก็มีอยู่นี่ค่ะ มี35นี่ค่ะมีเลข3 36เลข3เดี๋ยวอาจารย์มาสอนตรงตัวดับก่อนนะคะจะได้ตัดออกไปนะคะตัวดับนะคะเป็นชุดเดียวกันเลยนะคะจระเข้ฟาดหางนะคะ4 2เอา2มาตั้งเอา2ชักลงมา4กับ2เป็น6 2 2เป็น4 4บวก6บวก4เป็น10นะคะเราก็จะได้ตัวเลข0นี่เราก็จะรอผลตรงนี้นะคะว่าจะออกมาเป็นเลขอะไรนะคะ จะดับอยู่ไหมนะคะสำหรับงวดนี้นะเป็นเลข0นะคะ แล้วก็มีสายแข็งให้มาอยู่2ตัวนี้นะคะก็คือเลข8กับเลข9นะคะงวดที่แล้วดับอยู่นะคะออกมาที่42 2ตัวนี้นะคะ เท่ากับนะคะ42 42แสดงว่าดับอยู่นะคะอันนี้2ตัวนี้จะดับอยู่ไปมาอยู่ไหมนะคะก็จะได้089นี่นะคะ089แล้วก็เอามา เช็คออกไปเลยนะคะอันไหนที่มีเลข0นะคะ เลข0อาจารย์จะไปชอบที่ข้างบนนะคะอันนี้กำลังทำล่างอยู่นะ0บนอาจารย์ชอบนะคะแต่ล่างลองดูก่อนนะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็ขีดออกไปนะคะมองเห็นอยู่นะคะท่านผู้ชมนี่เห็นอยู่นะคะ เลข0ต่อมาก็เลข8อยู่ตรงนี้นะคะเอาออกไปเลยนะเลข8มีแค่นี้นะคะส่วนเลข9ก็ไม่มีอยู่ในตัวเด่นอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องตัดออกไปก็ตัดออกไป2แถวนะคะก็จะเหลือ2แถวด้านหน้านี่นะคะ3ตัวนี้ถูกตัดไปแล้วก็จะเหลือแค่1 2 3 4 5ชุดนี้นะคะ ใน5ชุดนี้นะคะจะมีเลขติดเลข1 2 3นะคะอยู่แค่2ชุดก็คือชุดนี้นะคะอาจารย์จะใส่ดาวให้นะชุด ที่ได้35นี่กับ36นี่นะคะ2ตัวนี้ ตัวไหนที่ชอบนะคะจะมาหรือไม่อันนั้นก็แล้วแต่ก็คือ35นี่นะคะท่านผู้ชมกับ36นี่สำหรับสูตรนี้นะ ส่วนที่ไม่ติด1 2 3นี่ก็มี4 5 6 5ที่ได้แต้มนะ4 6นี่เหลือ3ชุดนี้ เราก็ใส่สีเหลืองไว้ฮะจะไปเด่น2คู่แล้วก็ตัวสำรอง2คู่นะ แค่นี้เองนะคะ สำหรับงวดนี้อีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชม3ตัวนะ65นี่แต้ม1นะคะไม่ติดตัวดับด้วย นี่ เป็น5ชุดนี้ ดูเรียบร้อยแล้วนะคะตามนี้เลยนะอาจารย์จะลดลงไปนะคะ เลยมาถึงตรงนี้เลยนะนี่ ดูนะคะเดี๋ยวอาจารย์ใส่ให้ นี้ก็คือเลข3เอาอยู่นะ นี่เราก็จะรอว่ามันจะออกตัวไหนจะดับอยู่ไหมนะ เสร็จแล้วก็มาดูข้างบนนี่นะคะ รอผล นี่เลยนะคะ2ชุดนี้ จะไปต่อไปไหมนะมีตัวเด่นนะคะที่เป็นดาว2ตัว35กับ36สำรอง45 46แล้วก็65นะคะชอบตัวไหนก็กลับตัวด้วยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้ปักหลักอะไรนะ ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้นะคะ ไม่ว่าใครจะชอบสูตรไหนแบบไหนก็ตามนะคะที่อาจารย์สอนมาหลากหลายสูตรนะคะ ก็ขอให้เลือกในตัวที่ชอบแล้วก็ตัวที่ใช่แล้วก็ขอให้ได้รับโชคกันทั่วหน้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ